สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีตอนเช้าเนาะค่ะ มาพ้อกับสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้อากาศดีดีเนาะค่ะฝนตกเนาะค่ะนะคะน้ำเพชรกับแม่ใบตองสวัสดีครับผมสิลูก อากาศดีขนาดเลยค่ะ ฝนตกแล้วเด้อค่ะอยู่นครพนมนะคะเป็นอะไรเนาะค่ะทุกพื้นที่เนาะค่ะ ใกล้สิฮอดเวลาได้ทำนาแล้วนะคะบ้านเฮาเนาะค่ะทำไร่ทำนาเนาะค่ะ น้ำเพชรกับเกาะแม่เพิ่นนะคะอากาศก็ดีดีเด้อค่ะ เมื่อคืนก็ฝนตกเอาแห้งแห้งค่ะพอเช้ามาก็อากาศดีสดชื่นแบบนี้ละค่ะสาวดอยก็อดบ่ได้สิมาถ่าย ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เบิ่งเนาะค่ะกับบรรยากาศบ้านๆของเฮาเนาะชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะอากาศดีนะคะใบตองอยากนอนและอิ่มแล้วบ่ลูก หญ้าก็เขียวหลายใบตองก็อิ่มจนนอนแล้วแบบนี้คือนอนเบิ่งน้ำเพชรเด้อค่ะวันนี้น้ำเพชรนี่เพิ่นอ้อนแม่เพิ่นนี่ค่ะ ผุนบุญโชคย่างมาแล้ว เป็นภาพที่แบบประทับใจนะคะเพิ่นหยอกกับแม่เพิ่น โอ้ยสินีบุญโชคแล้วเด้อค่ะบุญโชคย่างเด้งเด้งมาหาแล้วนี่บ่ได้อันนี้นะ ขี้ดื้อขี้ดื้อ อย่าลูกอย่าโชค นั่นนะ หวัดดีหวัดดี ทักทายอะทักทายทักทาย อย่าแม่ถ่ายอันนี้อยู่โชค นั่นโชคคืออยากยอก โชคหยุดเอาแม่บอกให้หยุดนะบุญโชค ไป โชคแม่ถ่ายนี่อยู่ไหนถ่ายวิดีโออยู่นะ อย่า บุญโชคเพิ่นมาหยอก บ่ได้เอาอันขาตั้งกล้องมาค่ะก็เลย บ่ได้ถ่ายเพิ่นหยอกเฮาซะเมื่อกี้เนี่ย โอ้อากาศดีนะคะนี่เพิ่นพากันหยอกกันเนาะค่ะแม่ใบตองด้วยเด้อค่ะ บุญโชคอะอยากซนแล้วนะอยากฮัดซน น้ำเพชรร่วมด้วย บรรยากาศเนาะค่ะ ฝนก็เริ่มตกเฮากะชาวไร่ชาวนาก็เริ่มจะตกกล้าแล้วเด้อค่ะทำไร่ทำนาแล้วนะคะ อันนี้ครึ้มๆเด้อค่ะ ฝนก็สิตกอีกแล้วเด้อค่ะนี่ ฝนตกแล้วหมดมื้อหมดคืนแล้วเนาะฮอดเวลานะคะ เพิ่นหยอกกันเด้อค่ะนี่ รักกันเนาะนั่นน่ะ น้ำเพชรกะ นะไปซนพี่บุญโชคได้นี่ หยอกอายเพิ่น ครึ้มมาอีกแล้วล่ะค่ะ ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง ฝนมืดมาล่ะ ครึ้มมาแล้วค่ะ ทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาล ฝนมาแล้วมืดฝนมาอีกแล้ว กว้างใหญ่ไพศาลเนาะค่ะ โอ้ยลมเย็นแท้พี่น้อง ลมเย็นไม่ร้อนนะคะบ่ร้อนนะคะ ลมพัดเย็นอากาศดีสุดยอดเลยค่ะ ฝนกำลังตกปล่อยๆนะคะ สุดยอดของบรรยากาศแล้ว ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะนะคะ แบบเนี้ย อยู่แบบเนาะค่ะ อากาศดีดีพี่น้อง ทุ่งกว้างเฮาก็อยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะค่ะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะค่ะ ปลูกผักปลูกหญ้า เลี้ยงปลากินเนาะค่ะ โอ้ยสุดยอดของธรรมชาติเลย อากาศดีๆเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ อากาศดีอีหลีมื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนบัดนี้ ลมโชยบ่ฮ้อน อีกจักหน่อยก็สิตกอีกสาวดอยว่าพู้นเห็นบ่ภูเขาเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆนำแน่เด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะบ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำนะคะที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกๆคนเลยเด้อค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเนาะค่ะ นะคะงามอีหลี สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แหละค่ะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆกำลังใจเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศดีมากๆเลย